ก็อยู่กับ HONOR เอ็กซ์ เก้า สี่ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้พาเพื่อนมา unboxing แกะกล่องกันนะครับ ก็ตัวเครื่องเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าในตัวเครื่องมีอะไรให้บ้างนะครับนะ ขออนุญาตแกะเครื่องนะครับ นะครับตอนนี้เราเพิ่งได้ demo มานะฮะสดๆร้อนๆเลยเพิ่งเปิดเปิดตัวไปเมื่อวานนี้นะครับสำหรับ HONOR เอ็กซ์ เก้า สี่ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ดีไซน์สวยนะฮะอ่าเรามาดูตัวเครื่องนิดนึงนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้ดีไซน์สวยนะฮะนะฮะกล้องหลังเป็นกล้องกลมนะครับผมอ่านะครับก็เห็นไหมฮะ จอความละเอียดเนี่ยเป็น AMOLED นะฮะจอ หนึ่งจุด ห้า เค เลยนะครับผมอ่า นะครับ เดี๋ยวเราดูใน soft case นิดนึงมีอะไรให้มั่งนะครับ อ่านะครับก็ ตัวนี้แถม fast charge ให้ด้วยนะครับผม หกสิบหก วัตต์นั่นเองนะครับผม ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัวสาย ยู เอส บี to C นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ การเพื่อนรับชม HONOR เอ็กซ์ เก้า ซี นะครับผมก็พามาชมตัวเครื่องต่อนะครับผมนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าเลยออกแบบดีไซน์เนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยเพลินๆเนี่ย นะฮะคิดว่าราคาหมื่นไปปลายถึง สองหมื่น เลยนะครับผมนะฮะการประกอบเนี่ยพรีเมียมสุดหรูเลยนะฮะตัวนี้อ่าให้ดูก่อนเป็นลำโพงคู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่พอเนี่ยนะฮะต่อยอดความสำเร็จจาก เอ็กซ์ เก้า บี นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทำไว้สุดแกร่ง ถึกทนมากๆเลยนะฮะ ซึ่งไม่แปลกเลยนะฮะที่ เอ็กซ์ เก้า ซี เนี่ยจะสุดทนสุดแข็งแกร่งนะฮะนะฮะถึกทนเนาะตัวนี้นะฮะการันตีในเรื่องของ ความแข็งแรงตัวเครื่องนั่นเองนะครับผมนะฮะหลายๆช่องก็รีวิวไว้แล้วลง YouTube นะครับก็เอาอย่างเช่นเอาไปทุบแผ่นกระเบื้องนะครับผมตกจากที่สูงสองเมตรนะฮะให้รถเหยียบนะฮะ และยังไม่พอเนี่ยน้องก็ยังแบบ คงสภาพเดิมนะครับผมและในเรื่องของ ค่ามาตรฐานกันน้ำด้วยนะครับผมนะนะครับ ได้รับมาตรฐานเนี่ยนะผ่าน เอส จี เอส นั่นเองนะครับระดับห้าดาวเลยทีเดียวนะฮะ รับรองได้เลยว่า มือถือ เอ็กซ์ เก้า ซี เนี่ยสุดแกร่งแน่นอนนะครับผมอ่านะฮะน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากรัมนะครับผม นะฮะ น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากรัม นะครับก็มาต่อเลยนะครับผมนะฮะทีนี้เรามาดูเรื่องของจอมั่งเนาะ นะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าจอเนี่ยรองรับ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับหรือว่าจอ สิบ บิตนั่นเองนะฮะขนาดหน้าจอที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะฮะ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะอ่านะครับผมแล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน nit เลยเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้ถือว่าการันตีในเรื่องของค่าความสว่างแล้วก็จอสวยนะฮะความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค เลยเพื่อนนะครับ นะตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตั้งค่านิดนึง นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันช้าๆนะครับอ่า refresh rate นะครับผมตัวนี้เข้ามากับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ นะฮะ นี่ นะครับอ่าเริ่มต้นที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนาะก็คือปรับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมมานะครับ ก็มีหลายๆโหมดนะครับมี อีบุ๊กอ่านหนังสือนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ก็เข้ามาเปิดตรงนี้ได้นะครับอ่าหรือจะเป็นในเรื่องของตัว Dark Mode หรือโหมดเข้มนั่นเองนะครับ อ่าขนาดตัวอักษรก็ปรับได้ตามใจชอบเนาะเล็กใหญ่ก็ว่าไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว รายละเอียดเรื่องตัวเครื่องนิดหนึ่งตั้งค่านะครับ อ่านี่ครับตัวนี้เขารันกับบนตัว Magic โอ เอส แปดจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมรันอยู่บน Android สิบสี่ คาดว่าน่าจะได้อัปเกรด สิบห้า นะครับ นะฮะตัวนี้มาพร้อมกับชิปตัว Qualcomm Snapdragon นะฮะหก Gen หนึ่ง นั่นเองนะครับผม แรม สิบสอง แล้วก็ยังสามารถพัดในตัวได้ สิบสอง นะฮะเป็น ยี่สิบสี่ นะครับเป็นแรมเทอร์โบนั่นเองนะครับ นะฮะความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะฮะสำหรับรุ่นนี้เนาะ นะฮะ HONOR เอ็กซ์ เก้า สี่ นั่นเองนะครับผม นะฮะนี่ให้เพื่อนดูช้าๆเลยนะครับ ฟีเจอร์การเข้าถึงเห็นไหมฮะ หลายๆอย่างมีโหมดทางลัดนะครับบันทึกหน้าจอนะฮะหน้าต่าง นะครับรายการโปรดนะครับผมโหมดมือเดียวนะครับผมนะฮะก็สามารถย่อส่วนหน้าจอได้นะครับ มีผู้ช่วยเห็นไหมฮะอ่ามีในเรื่องของตัว เอ ไอ นั่นเองนะครับผมนะฮะ นะครับเท่าที่ผมสัมผัสนะจอสวยมากตัวนี้บอกไว้เลยนะครับไหลลื่นเลยเนาะ นะฮะแล้วยังไม่พอเนี่ยยังสามารถปรับเสียงนะครับผมได้ถึงสามร้อยระดับเลยนะครับอ่าฟังไม่ผิดนะสามร้อยระดับแล้วก็ลำโพงคู่นะครับบนล่างเนาะหนึ่งตัว สองตัวอ่านะครับส่วนกล้องหลังนะครับความละเอียดเมนหลักนะครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะฮะเดี๋ยวผมหมุนกล้องหมุนตัวเครื่องให้ดูอ่ะขออภัยนิดนึงทางนี้ อ่านะครับหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลแล้วก็ อีกตัวหนึ่งห้าล้านพิกเซลเป็นเลนส์ ultra wide นั่นเองนะครับผมอ่านะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดสิบหกล้านพิกเซลแล้วครับ อ่ากล้องหน้าอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ารองรับ ในเรื่องของตัว เอ ไอ ด้วยนะครับผมนะ นะครับนี่ นะครับตัวนี้บอกว่าเลยมาสามสีนะก็จะมีสีม่วงสีเขียวอ่อนแล้วก็สีดำนั่นเองนะครับผมนะฮะ นะครับชิป Snapdragon นี่ไว้ใจได้เลยนะครับเท่าที่ test คะแนน AnTuTu เนี่ย ราวๆหกแสนคะแนนนั่นเองนะครับเรื่องของ performance คะแนน ซี พี ยู นะครับแล้วตัวเครื่องยังรองรับในเรื่องของตัวโมเด็ม ห้าจี ด้วยนะครับผมรองรับ Wi-Fi หก นะฮะ อ่านะครับ และรองรับ fast charge เนี่ยอยู่ที่หกสิบหกวัตต์แบตเตอรี่ให้มา หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้า HONOR เอ็กซ์ เก้า สี่ นั่นเองนะครับผมนะฮะถือว่าราคานี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถือว่าคุ้มค่านะครับผมนะฮะ ถือว่าคุ้มค่านะฮะเกินค่าตัวแน่นอนนะตัวนี้นะครับการันตีเลยนะครับผม นะครับต้องถือว่าตอบโจทย์แน่นอนเนาะ นะครับเรื่อง ซี พี ยู ด้วยเรื่องแรมด้วยนะครับเรื่องของวัสดุด้วยนะครับแบตก็คือไซส์ราคาเนี่ยครับให้มาเยอะที่สุดในตลาดนะฮะ หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยจุกๆเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของตัวกล้องกันบ้างนะครับนะฮะเข้าโหมดกล้องกันบ้างนะครับตะกี้ถ่ายไว้แล้วนะครับผมอ่านี่นะครับ นะฮะ เห็นไหมครับผมอ่าความละเอียดคมชัดนะฮะเท่าที่ผมลอง test ดูนะครับ นะฮะนี่ มีหนึ่งเท่า นะครับสองเท่าสามเท่าแล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับแหมเห็นไหมครับ ภาพที่ได้ก็ถือว่าคมชัดนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ เอ ไอ อย่างที่จะบอกเนาะ นี่นะฮะ อ่า นะครับ นี่อันนี้เลนส์ Ultra Wide นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโหมดกล้องมี Portrait เห็นไหมฮะ ถ่ายบุคคลก็ได้ด้วยอ่านะครับกลางคืน Night Mode นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ f-stop ค่ารูรับแสงนะครับก็เข้ามาปรับกันได้เนาะ ครับงานวิดีโอนะครับตัวนี้มี โอ เอส กันสั่นด้วยนะฮะเห็นไหมฮะสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเลย นะครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะตั้งเป็นแบบ อ่า เอช ดี Plus หรือ Full เอช ดี Plus สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรมแล้วแต่เลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นวิดีโอคู่นะครับ นะฮะ วิดีโอคู่อีกอันนึงก็เป็นเพิ่มเติมนะฮะกล้องโปรเห็นไหมครับ นะ นะครับกล้องโปรก็ปรับในเรื่องของ ไอ เอส โอ นะครับ white balance นะฮะ speed shutter แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนชอบเนาะ นะครับ พาโนรามานะครับ slow motion มีให้เลือกครบเลยนะครับผมนะฮะ หน่วงเวลาก็มีนะครับความละเอียดสูงนะครับผมนะฮะ แล้วแต่เพื่อนชอบเลยนะครับอันนี้ นะครับ นะฮะ ก็ถือว่าเท่าที่ลองถ่ายนะครับถือว่าภาพคมชัดเลยนะครับ รายละเอียดดีเลยนะครับ detail ดีเลยตัวนี้ นะฮะ นะเห็นไหมฮะ ไม่ได้แตกเลยนะครับผมนะฮะก็ยังคมชัดละเอียดดีเลยนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้า HONOR เอ็กซ์ เก้า สี่ นะครับผมนะฮะถ่ายสวยแน่นอนเนาะ นะฮะ ก็โหมดกล้องนะครับผมจะประมาณนี้นะครับผมส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลนะครับผม นะฮะส่วนกล้องหน้าเข้ามากับ สิบหก ล้านพิกเซลแล้วรองรับในเรื่องของ เอ ไอ ด้วยนะครับ นะฮะก็เข้าไปปรับได้นะฮะ นะครับบทสรุปนะครับผมนะฮะสำหรับเจ้า HONOR เอ็กซ์ เก้า สี่ นะครับเท่าที่ลอง test แล้วก็ ดูหลายๆอย่างนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับราคานี้เนาะ นะครับปรับเสียงได้ถึงสามร้อยระดับลำโพงคู่นะครับบนล่างเนาะงานประกอบที่สุดพรีเมียมแล้วก็แข็งแกร่งทนทานนั่นเองนะครับได้ผ่านมาตรฐาน เอส จี เอส นะฮะระดับห้าดาวด้วยนะฮะ แบตเตอรี่ให้มาจุกๆขนาด หกพันหกร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับรองรับ Super Charge หกสิบหก วัตต์เลยนะครับผมนะฮะการันตีแน่นอนเนาะ ส่วน แรมก็ สิบสอง กิกนะครับพัดในตัว แรม Turbo ได้อีก สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ นะครับส่วนความจุเป็น สองร้อยห้าสิบหก เลยนะครับ นะฮะมาพร้อมกับกล้องหลักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะฮะส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับผมนะฮะแล้วก็ Fingerprint สแกนบนจอนั่นเองนะครับตัวนี้อยู่บนหน้าจอนะ สแกนลายมืออยู่บนหน้าจอนะครับเพื่อนๆนะนะครับ นะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ HONOR เอ็กซ์ เก้า สี่ นะครับผมนะฮะก็ถือว่า ผิวสัมผัสนะฮะ ดีไซน์เนี่ยพรีเมียมหรูหราเกินราคาแน่นอนนะครับผมนะฮะ ต่อยอดความสำเร็จจาก เอ็กซ์ เก้า บี นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ ฝากไว้ด้วยไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องใหม่นะฮะ เอ็กซ์ เก้า สี่ เนาะ นะฮะ แล้วก็ช่องทางติดตามนะครับผมนะฮะฝากช่อง YouTube นะฮะ BankChannelTV Online ด้วยนะครับผมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ